สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟชุมพรครับผม อันนี้ มีหัวรถจักร กำลังที่จะเข้ามาดึงขบวน ตู้โดยสารของขบวน 456 ขบวน 456 ชุมทางหาดใหญ่ชุมพร ก็จะดึงลากตู้โดยสารเนี่ยหลังจากที่รับส่งผู้โดยสารเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยก็จะนำไปเก็บนะครับผม ก็เป็นหัวจักรอันซ่อมหมายเลข 4308 ครับ วันนี้เราเจอ รถโบกี้บรรทุกล้อเลื่อนและอุปกรณ์ แต่ว่าจะใช้สำหรับการดึงตู้โดยสาร ที่อยู่ตรงชานชาลาที่ 1หน้าสถานีนะครับ จะลากตู้โดยสารไปเก็บ หมายเลข 4308 เนี่ย ใคร ทราบเรื่อง เครื่องยนต์ว่าเป็นเครื่องยนต์อะไรก็บอกได้นะครับ แต่ดูจากเครื่องก็น่าจะเป็น เครื่องยนต์เดิมอันซ่อม แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับผม อันนี้เป็นตู้เปล่าที่ เสร็จสิ้นภารกิจทำ ขบวน 456 ขออภัยครับ 446 ขบวน 446 ครับผมชุมทางหาดใหญ่ชุมพร จำผิดตลอดเลยครับโทษทีนะครับผม ขบวน 446 ถัดมาจากสถานีนะครับทางด้านซ้ายนี่ผมก็จะหันไปกับ ฝั่งด้านซ้าย ก็ตรงนู้นก็จะมี ตู้ น่าจะเป็นตู้โดยสารนะครับตู้แปลกๆตรงท่านสถานีเก่า อันนี้ไม่น่าใช่สถานีเก่าน่าจะเป็น แบบ รับส่งพัสดุอาคารรับส่งพัสดุ ก็เดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ อาคาร รับส่งพัสดุด่วนนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเรื่องอาคารเพราะว่าวันก่อนผมมาดูทีนึงแล้วก็ จำไม่ได้แต่รู้สึกจะเป็น นี่แหละครับ รับส่งพัสดุด่วน ก็ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นตู้โดยสารทั่วไปนี่แหละครับ ที่ได้นำมาจอดไว้เดิมทีน่าจะเป็นตู้ขนส่งสินค้าที่เป็นปตย ตย ส่วนด้านขวานี้ก็จะเป็น รถของ รถพิเศษช่วยอันตราย แขวงรถพ่วงชุมพรนะครับ เป็นตู้ของเจ้าหน้าที่ พนักงานที่ ทำ พวกแบบ ซ่อมรางรถไฟหรือแบบ อุบัติเหตุอะไรพวกนี้ไม่แน่ใจนะครับเป็นตู้ของ รถพิเศษช่วยอันตรายก็น่าจะเกี่ยวกับเวลารถไฟที่ว่า ตกรางรถไฟชนกันหรือรถไฟเสียมีปัญหาหรือ อุบัติเหตุทางรถไฟเนี่ยก็จะ นำไปใช้งาน ก็เดี๋ยวเดินไปดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้ต้องขอในเรื่องของกล้องสั่นหน่อย เพราะว่าเดินถ่ายไม่ได้มีตัวช่วยอะไรเลยที่ ลดการสั่นพอดีผมเป็นคนที่ว่ามือไม่นิ่งอยู่แล้วก็เนี่ยครับ อันนี้เขาอาจจะไม่ขึ้นไปนะครับ รถพิเศษช่วยอันตรายแขวงรถพ่วงชุมพร การรถไฟแห่งประเทศไทย ข้อมูลส่วนใหญ่ที่ว่าผมพูดมาเนี่ยอาจจะมีอะไรที่แบบว่า ข้อมูลผิดไปบ้างหรือไม่ตรงบ้างอะไรอย่างนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ บางทีผมอาจจะต้องไป ดูอีกทีนึงว่า เครถอย่างนี้สำหรับอะไรแต่แน่นอนน่าจะเป็นสำหรับพนักงาน เดี๋ยวเข้าผมจะพยายามเข้าไปใกล้ตู้ให้ได้มากที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราเดินตรงดูฝั่งขวานี้ก่อนนะครับ จอดยาวไปถึงนู่นเลย แล้วก็ตรงนู้นก็จะมีหัวรถจักรอัลสตอม น่าจะเป็นหมายเลข 4308 นั่นแหละ ที่ลากขบวน ตู้เปล่า เข้ามาเก็บนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือ โทษทีครับ เจ็บกระเบื้อง มีใคร มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับการที่ เรื่องนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันดีกว่าว่าเวลาผมทำคลิปเนี่ยผมอาจจะมีพูดคุยบ้างเกี่ยวกับเรื่องรถไฟอะไรอย่างนี้ แต่ข้อมูลบางทีที่ผมพูดไปก็อาจจะไม่ตรงก็ มีใครที่ ทราบข้อมูลนี้ก็ แจ้งมาได้นะครับคอมเมนต์มาได้ ก็ ข้อมูลเนี่ยไม่ตรงอยู่แล้ว <laughs> เพราะบางทีอันนี้บางอย่างผมก็ รู้มาบ้างบางทีผมก็เพิ่งเห็นอะไรอย่างนี้ก็ มันก็ไม่ตรงก็ บอกไว้ก่อนว่า ผมอาจจะพูดมั่ว นะครับ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็อยากให้รับชมคลิปแบบสนุกสนุก ผ่อนคลายนะครับแล้วก็มีพูดคุยกันไปบ้างอะไรอย่างนี้ ผมอาจจะไม่ได้รู้เรื่องรถไฟอะไรมากอย่างนี้แต่ก็พยายามที่จะศึกษาไว้บางทีผมก็จำผิดบ้างจำชื่อสถานีผิดบ้างสถานีถัดไป เป็นสถานีอะไรเนี่ย ลงมา ให้ดูกันเต็มๆเลยครับ ตรงนู้นก็จะมีตู้โดยสาร รู้สึกเขาจะเอาเข้ามาเก็บตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ตรงนู้นก็ เจ้าหน้าที่กำลังทำงานก็ผมอาจจะไม่ได้เดินไปนะครับเพราะว่า ส่วนตรงนี้ไม่ค่อยมี ใครเดินเข้ามาอยู่แล้วก็ ผมก็จะเอาเท่าที่ได้นะครับ เห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่ตลอดนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งที่ว่าผมมาถ่ายอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็นี้ก็จะเป็นตู้โดยสารที่ เขาลากมาเก็บไว้ณตรงนี้นะครับ ทุกทีเนี่ยก็จะเข้าไป ไว้ตรง โรงรถจักร ที่อยู่ฝั่งด้านนู้น แต่ว่าเขาอาจจะเปลี่ยนมาเก็บไว้ที่นี่ก่อน อันนี้ก็จะเป็น ชานชาลาสูงใน ช่วงแรกๆนะครับ ก็เท่าที่ผมลองดูแล้วเนี่ย ตัวชานชาลาแบบนี้ความสูงมันจะพอดีกับ ตัว ตู้โดยสาร แต่ตู้รุ่นใหม่หรือที่กำลังจะมีเข้ามาในอนาคตรวมทั้งหัวรถจักรรุ่นใหม่อย่าง QSY ชานชาลาสูงที่ ขนาดแบบใหม่ ก็มีความพอดีกว่านะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า อยากให้คนดูเนี่ยลองบอก กับผมหน่อยว่า อยากให้ถ่ายรถไฟไป เรื่อยๆโดยที่ผมไม่ได้บรรยายหรือมีบรรยายอะไรเล็กน้อยบ้างหรือว่ามีพูดคุยอะไรทั่วไปบ้างอะไรอย่างนี้ก็บอกได้นะครับผมจะได้เลือกวิธีการทำคลิปโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ อยากจะแนะนำแต่ข้อมูลบางอย่างก็อาจจะไม่ถูกต้องก็ขออภัยด้วยนะครับผม แต่ผมบอกเลยว่าการมาถ่ายรถไฟการทำคลิปเกี่ยวกับรถไฟเนี่ยคือผมมีความสุขก็สนุกมากๆครับที่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับรถไฟได้มาเทิร์นถ่ายรถไฟ กับการเดินทาง ก็ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมก็ยังไม่ได้จบนะครับพอดีก็เดี๋ยวยังเดินไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นตู้แบบ ไม้สักนะครับ ข้างในก็จะมืดน่ากลัวเลยล่ะ กลางคืนนี่มี น่ากลัวหลอนๆได้นะครับ แต่ว่าแบบนี้อาจจะมีคนแอบมา นอนในตู้รถไฟก็เป็นได้นะครับอันนี้ผมก็จะไม่ขึ้นไปนะครับก็จะถ่ายเท่าที่ถ่ายได้ นี่เป็นตู้รุ่นเก่าตู้ไม้สัก ถ้านั่งระยะสั้นเนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้านั่งแบบสุดปลายทางต้นทางสุดปลายทางเนี่ย ผมบอกเลยว่าตู้แบบนี้ก็ มี เมื่อยกันบ้างแหละครับไม้แข็งๆ ครับ อันนี้คืออาคาร รับส่งพัสดุ อาคารเก่า ก็สุดตรงนู้นก็เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับการลาก ตู้โดยสารตู้เปล่า อยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้เดินถ่ายไปถึงสุดตรงนู้นเลย แล้วก็คือผมมาถ่ายรถไฟเนี่ยผมก็ไม่ได้ขออนุญาตแต่อย่างใด แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ก็อาจจะเดินไปได้ อาจจะไปขอเขาแบบ ขอถ่ายรถไฟ แต่ว่า ผมมาถ่ายแบบไม่ได้มาถ่ายแบบยังไม่จริงจังมาก รถสินค้านะครับ เป็นรถปูน TPI ทำขบวนโดยฮิตาชิ 4512 พอดีผมรีบวิ่งมาถ่ายนะครับ อันนี้ก็จะแวะจอดเติมน้ำมัน ตอนนี้เหมือนจะได้สัญญาณการปล่อยขบวนรถแล้วนะครับ เพราะว่าหัวรถจักรก็ได้เปิดไฟ หน้ารถเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้รอช่างเครื่องขึ้น ขบวนรถไป หวีดฮิตาชิ สุดยอดเลย <laughs> เสียงหวีดมาครบเลยครับวันนี้ทั้งหวีดใหญ่หวีดเล็ก หัวรถจักรฮิตาชิหมายเลข4512รับหน้าที่ทำขบวนปูน TPI ได้สัญญาณการปล่อยขบวนรถจากสถานีชุมพรแล้วนะครับ อันนี้ผมตั้งกล้องถ่ายบนพื้นนะครับผมก็จะเห็น หิน พื้นติดอยู่นะครับผมอาจจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ขบวนรถก็ได้สัญญาณการปล่อยจริง ๆ แล้วนะครับ ดูเหมือนจะพ่วงตู้สินค้ามาด้วยนะครับผม ก็ขอตั้งถ่ายในมุมนี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้ายืนถ่ายมืออาจจะไม่นิ่ง ไม่ใช่ไม่อาจจะไม่นิ่ง ไม่นิ่งเลยล่ะครับ ลากไปแล้วเริ่มเร่งความเร็วไปแล้วนะครับ จะต้องรีบออกจากสถานีชุมพรเพราะว่าเดี๋ยวขบวน 255 จะเข้าเทียบ สถานีในเวลา 6:50 น.ครับผมขบวนปูนซีเมนต์และ ตู้สินค้าก็ได้ออกจากสถานีชุมพรไปแล้วนะครับ ก็เวลาก็ใกล้พบค่ำแล้วใกล้เย็นใกล้มืดแล้ว เดี๋ยวผมจะเดินไปถ่าย ที่สถานีนะครับ อัลสตอม 4308 ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ สุดทางด้านนู้นก็จะมีหัวรถจักรจอดอยู่ในรางของชานชาลาที่1นะครับ น่าจะมากับตู้สินค้าที่ผ่านไป ก็ผมกำลังจะเดินไปถ่ายแต่ว่ามาไม่ทันครับ เริ่มมืดแล้วนะครับผมกล้องผมก็จะเริ่มจับภาพไม่ค่อยดีแล้วนะครับก็เดี๋ยวหลังจากที่ พูดอะไรนึกไม่ออก <laughs> อัลสตอมหมายเลข 4308 พ่วงกับ หมายเลข 4225 ครับ น่าจะเป็นหัวจักรชำรุด ก็ผมจะบอกว่าอาจจะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า กล้องผมเนี่ยถ่ายกลางคืนไม่ได้เลย ผมถ่ายหลายๆครั้งก็จะ มี ภาพรบกวนก็ค่อนข้างมากเลยก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ส่วนของ ชานชาลาสถานีชุมพรเนี่ยก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับเพราะว่า ในตัวของชานชาลาที่3หรือ4เนี่ย ก็เหมือนจะเริ่มที่จะ เปิดให้ทดลองใช้บริการให้ รถจักรไปจอดนะครับก็ เดี๋ยวผมเดินสำรวจดูละก็เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสผมก็จะมาถ่ายสถานีชุมพรใหม่นะครับเกี่ยวกับความคืบหน้าของการก่อสร้างสถานี ก็ยังไงวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ